ปอนรู้ไหมว่าปอนโคตรชั่วเลยว่ะที่ทำแบบนี้กับฟ้า
ก็ดีนะ รู้สึกพอใจกับชีวิตใหม่มากเลย
ใจร้ายมากเลยนะ ที่เล่นกับความรู้สึกฟ้าแบบเนี้ย
ทวงเงินมาเลยแกเงินที่มันยืมแกไปอ่ะ
เป็นไงอะแผนของปอนอะตามไม่ทันเลยสิ
ชอบแช่งให้ตัวเองตายนักใช่ไหม เดี๋ยวตายขึ้นมาจริงๆแล้วจะหัวเราะไม่ออก ระวังไว้เหอะ จะตายอย่างโดดเดี่ยว
ปอนมันเป็นอะไรของมันเนี่ยจู่ๆก็หายไปแบบนี้เลยเหรอ
ตั้งแต่ที่ปอนบอกว่าไปหาหมอก็หายไปเลยอะ นี่ก็2 วันแล้วไม่เห็นติดต่อฉันมาเลย
ก็คงยุ่งๆตามภาษามันละมั้งปกติเวลามันทำงานอ่ะมันก็ไม่มีเวลาให้แกอยู่แล้วนี่
เต็มที่ก็แค่วันเดียว แต่นี่มัน2 วันแล้วนะ ฉันเลยชวนแกมาตามหาที่บ้านนี่ไง เดี๋ยวสิแป้ง พี่ชายเราอ่ะเขาอยู่บ้านไหม ทำไมพี่โทรหาใครก็ไม่มีใครรับเลย
เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พี่ปอนก็คงยุ่งมั้งคะ
พี่ว่ามันผิดปกติอ่ะ ให้พี่เข้าไปเจอปอนหน่อยนะ
เออ พี่ปอนเขาไม่อยู่อ่ะ หนูจะออกไปข้างนอกด้วย พี่กลับไปเถอะ
แต่พี่เห็นรองเท้าปอนยังอยู่นั่นอยู่เลยนะ จะโกหกทำไมอ่ะ มีอะไรปิดบังกันแน่
ใช่เธอมีพิรุธนะแล้วทำไมไม่ให้ฟ้าเข้าไปล่ะฟ้าเขาเป็นแฟนปอน
ก็บอกว่าไม่สะดวกก็ไม่สะดวกสิ
ไม่เป็นไรฟ้าปล่อยให้เขาไปทำธุระของเขาเหอะไป บอกว่าไม่มีคนอยู่บ้านแต่ไม่ล็อกประตูนี่นะ
มันเงียบเหมือนไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ ปอน
โชคดีนะคะ ที่วันนั้นพี่ฟ้าเข้ามาเจอพี่ปอนพอดี ไม่งั้นป่านนี้ พี่ปอนคงไม่อยู่กับหนูแล้ว
จริงเหรอแป้งที่ปอนจะมีชีวิตได้อีกไม่กี่เดือน
พี่ปอนเขารู้ว่าเขาอยู่ได้อีกไม่นาน เขาเลยคิดตัดสินใจไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวพี่จะดูแลปอนให้เองนะ แป้งไม่ต้องห่วง
ยังไงพี่เองก็อย่าลืมดูแลสภาพจิตใจตัวเองด้วยนะคะ
วันนี้อากาศข้างนอกดีมากเลยนะปอน ฟ้าอยากให้ปอนออกไปรับลมบ้างจัง2 เดือนแล้วนะ ที่ปอนไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ
อย่าให้เราออกไปเจอเลย เราทำใจไม่ได้ที่รู้ว่ามีสิ่งดีๆอยู่รอบข้าง แต่เราไม่มีโอกาสได้เจอมันอีกแล้ว ขอบคุณนะฟ้า ที่อยู่ข้างเราจนถึงวันนี้ เราจะจดจำฟ้าเป็นสิ่งสุดท้ายนะ
ไม่พูดแบบนี้สิ เรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันนะ
ปอนรักฟ้านะ
รักฟ้า ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆสิ เดี๋ยวฟ้าต้องกลับบ้านแล้วอ่ะ อย่าลืมกินข้าวนะ เดี๋ยวฟ้าโทรหา ติดต่อใครไม่ได้เลยอ่ะแก เบอร์เนี้ยก็เป็นเบอร์ของนายหน้า เขาบอกว่ารับบ้านมาขายต่ออีกทีอ่ะ
ใจเย็นๆนะแก
ปอนเขาทิ้งฉันไปแล้วอ่ะแก เขาหายไปแล้ว
ฟ้าลูกกินข้าวบ้างนะ ช่วงนี้ลูกดูผอมไปมากเลยอะ ดูแลตัวเองบ้างสิลูก
ค่ะแม่ หนูพยายามอยู่
แม่เข้าใจเพิ่งจะผ่านเรื่องของปอนไปได้ไม่กี่เดือนเองฟ้ายังทำใจไม่ได้หรอก แต่อย่างน้อยฟ้าก็ดูแลตัวเองบ้างสิลูก
แม่จะให้หนูรู้สึกยังไงอะอยู่ดีๆแฟนหนูก็หายไป ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
ถ้าเป็นอย่างที่ฟ้าเคยบอกกับแม่ว่าปอนจะอยู่ได้อีกไม่นาน ไม่ว่าป่านี้เขาก็คง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟ้าได้ทำหน้าที่ของฟ้าดีที่สุดแล้วนะลูก ส่วนเรื่องเงินที่ปอนเขาติดเราไว้ถือว่าทำบุญให้เขาไปแล้วกันนะ
ฟ้าไม่ได้คิดเรื่องเงินเลยแม่ ถ้าเลือกได้ เงินที่ปอนเคยยืมฟ้าไป ฟ้าจะยกให้หมดเลย แลกกับการที่ปอนกลับมา
อย่าคิดมากเลยลูก คนที่อยู่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป
พี่ปอนเขาจากไปแล้วไปอย่างสงบ พี่ปอนขอหนูไว้ ว่าไม่อยากให้ใครเห็นเขาตอนจากไป ในงานก็มีแค่หนูคนเดียว เพราะเรามีกันแค่สองคน
แม้แต่พี่ ก็ไม่มีโอกาสได้เจอเขาอย่างนั้นน่ะเหรอ
พี่ปอนเขารักพี่มากนะ เขาไม่อยากให้พี่เสียใจ ไม่อยากให้พี่มีน้ำตาในวันที่เขาจากไป เขาจะได้หมดห่วง พี่ปอนฝากมาสั่งเสียครั้งสุดท้ายกับพี่ ขอให้พี่มีความสุขมากๆและให้พี่ใช้ชีวิตต่ออย่างมีความสุข
พี่จะทำตามคำขอของปอน
มาเที่ยวต่างจังหวัดแบบนี้ก็ดีนะแก
ขอบใจนะแกที่อยู่ข้างฉันมาตลอดเลยอะ
ฉันดีใจนะที่เห็นแกกลับมามีความสุขได้อีกครั้งนึงอ่ะ
ฉันก็ทำตามคำขอของปอนเนี่ยแหละ
ป่านี้ปอนอ่ะมันคงมีความสุขอยู่บนสวรรค์แล้วแหละ
แกเป็นไรอะทำไมดูนิ่งๆ ปอน
ฟ้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
นี่แกจริงๆเหรอปอน นี่แกยังไม่ตายเหรอมันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ปอน ฟ้างงไปหมดแล้วอะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องงง ปอนยังไม่ตาย
หมายความว่ายังไงก็น้องสาวแกมาบอกฟ้าว่าแกตายแล้วอะ
แล้วแป้งก็ให้แหวนฟ้ามาด้วยนะฟ้ายังใส่อยู่เลยเนี่ย
นี่ฟ้ายังไม่ลืมปอนอีกเหรอ ปอนคิดว่าผ่านไปเป็นปีฟ้าจะลืมปอนได้แล้วนะ
นี่ปอนพูดเรื่องอะไรอะคือที่ผ่านมาปอนโกหกฟ้าเหรอ
อุตส่าห์คิดว่าจะจบสวยซะแล้ว ที่จริงปอนแกล้งตายนะเพื่อจะได้เลิกกับฟ้านี่แหละ
ปอนทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย
อ๋อ ตอนนั้นแกติดหนี้ฟ้าเงินตั้งหลายหมื่นแกคิดจะเลิกกับฟ้าอยู่แล้วนี่แต่แกไม่มีเงินที่จะคืนเลยต้องทำแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็ฉลาดดีนี่ ปอนเป็นคนวางแผนให้แป้งเข้ามาช่วยเอง
ถ้าจะเลิกกันบอกกันดีๆก็ได้นี่เอาความตายมาล้อเล่นทำไม รู้ไหมว่าฟ้าเสียใจแค่ไหน
นี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ อุตส่าห์มาเริ่มต้นใหม่ได้ดันมาเจอที่นี่อีกอะไรวะโลกแม่งกลมชิบหายเลยวะ
ที่บอกว่าตายเพราะไม่อยากใช้หนี้ใช่ปะ
ปอนรู้ไหมว่าปอนโคตรชั่วเลยว่ะที่ทำแบบนี้กับฟ้า
ก็ดีนะรู้สึกพอใจกับชีวิตใหม่มากเลยแล้วฟ้าล่ะปอนคิดว่าใช้วิธีเนี้ยฟ้าจะลืมปอนได้ซะอีก
ใจร้ายมากเลยนะที่เล่นกับความรู้สึกฟ้าแบบเนี้ย
ทวงเงินมันเลยแกเงินที่มันยืมแกไปอ่ะ
ทวงอะไรล่ะฉันทิ้งเอกสารไปหมดแล้วก็ฉันคิดว่ามันตายไปแล้วจริงๆอ่ะ
เป็นไงอะแผนของปอนอะตามไม่ทันเลยสิ
ชอบแช่งให้ตัวเองตายนักใช่ไหมเดี๋ยวตายขึ้นมาจริงๆแล้วจะหัวเราะไม่ออกระวังไว้เถอะจะตายอย่างโดดเดี่ยว
เหรอแต่ที่ผ่านมา1 ปีอะปอนมีความสุขมากเลยนะ
ปอนเป็นอะไรอะทำไมไอเป็นเลือดแบบนี้ โอ๊ยฉันดูแลแกไม่ไหวแล้วนะ
แต่เธอเป็นแฟนเขานะก็ต้องดูแลเขาสิ
แต่เธอเป็นน้องสาวเขานะพี่แกป่วยจะตายอยู่แล้วไม่ดูแลเขาหน่อยเหรอ
ไหวไหมอ่ะ
คราวนี้ไม่ได้ล้อเล่นแล้วว่ะ หมอบอกเตรียมใจได้เลย ไม่ถึงปี
เดี๋ยวอีก5 นาทีเจอกันนะคะ
ผัวยังไม่ทันตายเลยก็ออกไปแลดแล้ว ฉันเป็นขนาดเนี้ยแทนที่จะช่วยอยู่ดูแล ยังมีหน้าออกไปเที่ยวกับผู้ชายอีกเหรอ
ขอเตรียมตัวหน่อยไม่ได้หรือไงอีกเดี๋ยวก็ตายแล้วนี่ฉันจะได้หาที่ยึดเหนี่ยวใหม่
แต่ฉันยังไม่ตายนะ ทำอะไรให้เกียรติกันบ้าง
ยังไม่ตายแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากศพหรอก
แต่นี่แฟนเธอทั้งคนไหม เขาป่วยหนักขนาดนี้ ไม่คิดจะช่วยดูแลเขาหน่อยเหรอ
แกสองคนพี่น้องก็ดูแลกันได้นี่ จะให้ฉันทำอะไรอีกอะ
น่าจะคิดเองได้ไหม ว่าต้องทำยังไง ไม่ให้เป็นคนเห็นแก่ตัว
พวกแกนั่นแหละที่เห็นแก่ตัว จะให้ฉันตายตามไปด้วยหรือไง ฉันก็อยากมีชีวิตรอดนะ จะไม่ให้เริ่มใหม่เลยเหรอ ฉันจะไปเอง จะได้ไม่ต้องมาอยู่ทำลายความรู้สึกกันอีก
หมวยหมายความว่าไงอ่ะ นี่หมวยจะทิ้งเราไปเหรอ
ฉันอยู่ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก ปล่อยวางซะ ไว้เดี๋ยวฉันทำบุญไปให้นะ
ขอบคุณนะฟ้า ที่อยู่ข้างเราจนถึงวันนี้ เราจะจดจำฟ้าเป็นสิ่งสุดท้ายนะ ปอนรักฟ้านะ
รักฟ้า ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆสิ
ชอบแช่งให้ตัวเองตายนักใช่ไหม เดี๋ยวตายขึ้นมาจริงๆแล้วจะหัวเราะไม่ออก ระวังไว้เถอะ จะตายอย่างโดดเดี่ยว
พี่ปอน
ไปวัดทำบุญให้ปอนมาเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่ วันนี้เป็นวันครบรอบ100 วันของปอนพอดี
ปอนเขาก็ไม่มีใครที่ไหนทำบุญแผ่เมตตาให้เขาบ้างดวงวิญญาณเขาจะได้ไปสู่สุคติ
ค่ะแม่ ฟ้าก็กรวดน้ำไปให้ด้วยเหมือนกัน วันพระใหญ่รอบหน้า แม่ไปด้วยกันสิคะ
ได้สิลูกไปกินข้าวกันแม่เตรียมไว้ให้แล้ว
เป็นอะไรอะแก
ไม่มีอะไรหรอกแก รู้สึกเย็นวูบเฉยๆอะ ไปเถอะ